โอเคครับ ก็สวัสดีชาว Legend ออนไลน์ออฟไลน์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ก็จะมาฟังคำสอนจากอาจารย์กูรู จี ที เอ San ชื่อดังท่านหนึ่งที่เล่น จี ที เอ San มา หก ปีนะครับ ก็จะมาสอนให้กับเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ชาว Legend of Roleplay ที่กำลังหัดศึกษากฎ roleplay เล่นกันทุกคนนะครับ ว่าเฮ้ยต้องเล่นกฎ roleplay เล่น story ยังไงให้เก่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังอาจารย์เขามาพูดก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดคลิปเสียงให้ฟังก่อนแล้วเฮียหมูจะมาอธิบายให้เป็นข้อๆให้ให้กระจ่างกันเลยนะครับ อ่ะก่อนจะไปฟังคลิปเสียงเนี่ยก็มีเพิ่มเติมนิดนึงก็จะมีคลิปให้ให้ดูให้ประกอบนะอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มดีกว่า
ที่บอกว่าหนีไปฮิวในโรงพยาบาลอ่ะ ก็อย่างที่แอดหรือสภา staff ได้ได้แจ้งไปในโพสต์อ่ะเขาบอกว่าสามารถเข้ามาฮิวได้ เพราะว่าเราเลือกกันที่จะเล่นที่โรงพยาบาลเองแล้วก็คือมันเป็น story ต่อเนื่องคือเขาจะกดฮิวกี่รอบก็ได้ถ้าเงินเขาหมดนอกจากเงินเขาหมดก็คือเขาก็ตาย เพราะเราเลือกที่จะเล่นที่โรงพยาบาล
แล้วแบบนี้มันไม่เข้าข่าย B B I P G เหรอครับอาจารย์ เพราะว่า
ไม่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 
เลือดมัน
เพราะว่า
รัวๆแล้วผมจะตีเขาตายชาติไหนครับอาจารย์
ก็ใช่ไงครับ เพราะว่าเออเราเลือกที่จะไปไล่ตีเขาที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลเองเพราะว่า
ก็
เขาออกมา
แปลแปลว่าแปลว่าถ้าอย่างนี้เนาะเราเล่นกันอยู่ปุ๊บเฮ้ยจะตายแล้วมึงไม่ต้องกดหิวหรอกมึงขึ้นรถปุ๊บสี่ห้าคันมึงไปลงมาเลยไปโถมหิวลงมาปั๊บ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 ถ้ามันมาตามเรามาตีโรงพยาบาลแปลว่ามันผิด แปลว่ามันผิดใช่ไหม
ก็คือใช้ได้ครับ
เออ แปลแปลว่ามันผิดนะ เพราะว่ามันมาตีเราที่โรงพยาบาลนะเพราะว่ามันไม่ใช่ความผิดเราที่เราหนีไปโรงพยาบาลเพราะว่าเราจะหิวเลือดคือมียาปั๊มก็ไม่ต้องใช้หรอกคือวิ่งหนีเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
มันหนี
โอเคครับ อาจารย์
อ่า ก็ครับสำหรับอาชาว Legend of Roleplay ออนไลน์ออฟไลน์ทุกคนได้ฟังกันแล้วเนี่ย ก็มาฟังคำตัดสินของสภานะครับ ว่าสภาไดมอนด์ staff ไดมอนด์เนี่ยเขาจะตัดสินกันยังไงนะครับ
บาลอ่ะพี่ม่อนอ่าเขาเขาโดน damage ต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมแล้วเขากดฮิวต่อเนื่องแบบเนี้ยได้ไหมพี่
อ่ากดฮิวอยู่ตรงไหนในโรงพยาบาลเหรอ
ในโรงพยาบาลครับในโรงพยาบาลในโรงพยาบาลนอนเตียงรัวๆ
ในโรงพยาบาลมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้วถ้าหากว่าตีโดนตีไล่หรือว่าตีเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันไม่สามารถหนีเข้าได้
อันนี้ไม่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 ได้หนีเข้าโรงพยาบาลครับเขามาตีอยู่ที่โรงพยาบาลเลยพวกผมก็กดฮิวกันปกติ เพราะว่าเขาตีในโรงพยาบาลเลย
อ่ะเอางี้เอางี้เอางี้พี่ไดมอนด์พี่ไดมอนด์ดูจอดีกว่า
ด้านนอกไล่ตั้งแต่ด้านนอก
พี่ไดมอนด์ดูจอดีกว่าเอางี้พี่ไดมอนด์ดูจอดีกว่าเนาะเอาดูจอให้เถอะ
คือมันสามารถฮิวได้ด้วย
อ่าเนี่ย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 เอาตามกฎเนี่ยตามตามกฎเลยเนี่ยเนี่ยให้พี่ไดมอนด์ว่าเลยเนี่ยกฎกฎพี่อ่านจากที่ไหน
สามารถฮิวได้กรณีที่ว่าไม่มีแก๊งไล่ตามเข้าไปหรือว่าไม่มีแก๊งรู้ว่าอยู่โรงพยาบาลหรือไม่มีแก๊งตามล่าอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้พวกเขาก็โดนด้วยครับผมพวกเขาก็ฮิวหน้าโรงพยาบาล
ไหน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 ฮิวไหนหลักฐาน
ได้ได้ได้โอ้โหไม่บอกอะไอพวกเราตัดคลิปเด็กที่มันฮิวกันในโรงพยาบาลอะ
อ่าเนี่ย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 พอพอจะตายกดฮิวอีกเอาเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยพอจะตายอยากเอากดฮิวอีกนะดูนั่นน่ะน่ะเลือดเต็มอีกแล้วน่ะ
มีเท่าไหร่นะไอ้เหี้ยเลือดมีแม่งเป็นมีเป็นโอ้โหร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยเลือดแม่งมีร้อยหกสิบแล้วเนี่ย
กลับไปฮิวอีกนะเดี๋ยว
ผมเพราะว่า
เลือดไม่มีสองร้อย
เนี่ยอย่างที่แบบว่าโดนตีอยู่อย่างเงี้ยเราวิ่งเข้าเข้าไปตรงจุดฮิวอีกอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีความผิดนะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ย เนี่ยเราไม่ฉลาดอ่ะเราเล่นไม่ฉลาดอ่ะ
มั่วจัดอะอาจารย์สอนกูมั่วจัดบอกกูไม่รู้กฎไหนที่
ว่าลองคิดในมุมมองง่ายๆถ้าถ้าหากว่าเราไม่โดนตามล่าหรือโดนตามอย่างเงี้ยเขาจะรู้ได้ไงว่าเราอยู่โรงพยาบาลอันนี้คิด
ไม่ใช่อันนี้คือตีกันตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลตั้งแต่แรกเลยครับ
ง่าย
พี่แมน
ตีผมก็ตี
ๆอ่าถ้าตีกันตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยมันก็คงก็ไม่ควรวิ่งเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเพราะว่าอีกฝ่ายเขาอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่
อ่าอย่างนี้พวกเขาก็โดนด้วยก็ได้เลย
อะไรโดนด้วยอะไรโดนด้วยอะไรไม่ได้ไปหิวแล้วนี่
ตีกันตรงไหนพี่จำได้ป่าววันน่ะตีกันตรง
เดี๋ยวไปดูคลิปให้
แบบนั้น
เจอเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
เหมือนกันครับ
ด่ากันเลยครับผม
เพราะว่าถ้าหากว่ามีการตีกันในเขตหน้าโรงพยาบาลแล้วแบบวิ่งเข้าไปหิวเพิ่มเลือดอย่างเงี้ยมันผิด
ที่บอกบอกคนในกลุ่มเลยเอาคลิปพวกมันมาส่งด้วยที่มัน
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับอาจารย์ที่รู้กฎนะครับที่รู้แบบโอ้โหเล่นมาอะไรนะอวยเล่นตัวเองเล่นมา หกเจ็ด ปี อวยตัวเองว่าแบบโอ้โหรุ่นใหญ่เล่นอยู่ในวงการแซมมาก่อนรู้ทุกกฎเป็นยังไงกฎยังไม่รู้เลยให้เด็กมาถอนงอกฟรีให้เด็กมาสอนกฎโอ้บ้านผมเรียกโง่อวดฉลาดครับเนาะ ไม่ต้องอวดโง่อวดฉลาดหลายแค่นั้นแหละ และตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงที่สองนะครับเป็นช่วงอาอานนท์หัวเถิกนะครับก็มาสอนอีกกฎหนึ่งก็คือกฎอาหนีหนีอะไรนะ หนีหนีเข้าไปจุด เอ เอฟ เค ใช่ปะวันหนีเข้าไปจุด เอ เอฟ เค แล้วโดนไล่ออก บอกว่าเออออกไปจุด เอ เอฟ เค หน่อยครับอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ออกกลัวไม่อยากเล่นผมจะ เอ เอฟ เค ครับผมเล่น story แต่ผมอยาก เอ เอฟ เค อ่ะมาดูกันเองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ Sound Legend of Roleplay Online Offline นะครับ
ให้เขาอธิบายแล้วเขาเราค่อย
งานจุดอะไรต่างๆน่ะมันสามารถเข้าไปแล้วตีได้เลยอันนั้นไม่มีความผิด แต่ถ้าหากว่าเป็นจุด เอ เอฟ เค อย่างเงี้ยมันตีไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าหากหนีเข้าไปเนี่ยก็เท่ากับว่า breaking หนี story อยู่แล้วตามตัวเพราะว่ามันไม่สามารถทำ damage ได้ก็คือพูดง่ายๆคุณเลี่ยงหนี damage อ่ะ ถ้าเข้าไปปุ๊บก็คือติด stun เอาไว้ว่า พี ซี หรือมือถือ
อ่า
เพราะว่า เราอนุญาตเราอนุญาตให้ตีได้ในเขต safe zone ทุกพื้นที่ที่สามารถตีได้ ไม่ว่าจะเป็นจุดฟาร์มจุดสถานีตำรวจหรือทุกที่เลย ตีได้ยกเว้นเขตโรงพยาบาล แล้วการหนีเข้าเขตที่มันไม่สามารถทำ damage ได้เนี่ย มันเข้าข่าย บี เค อยู่แล้ว
เออ staff ครับอันนี้คือเออเขาเขาผมผมไม่ไม่ได้หนีเข้าโซนครับคือผู้ผมมายืน เอ เอฟ เค อยู่แล้ว คือจะไปนอนกันแล้วแล้วผมอยู่ในโซน เอ เอฟ เค แล้วคือเขาอะเข้ามาเจอในโซน เอ เอฟ เค แล้วเขาบังคับให้ผมออกไปเล่น
ก็ต้องออก
ไม่ตอนตอนแรกตอนแรกก็ตีกันอยู่นะครับ
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร มันก็ต้องออกครับ เพราะว่าคุณอยู่ในต่อหน้าพวกผมแล้ว คือตามกฎเนี่ย มันต้องให้ออกอยู่แล้วเพื่อไปการดำเนิน story ต่อ ไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าอ่าเพราะผมจะไปนอนแล้วครับ มันไม่ได้ครับเพราะว่าในเมื่อคุณอยู่จอแล้วถูกไหมแล้วคุณจะมา breaking ของผมโดยที่ว่าคุณจะอยู่ใน safe zone ให้พวกผมตีไม่ได้
ประเด็นที่
ถูกไหม
คือถ้าผมมาหนีเข้าไปต่อหน้าคุณอะไปแล้วไปแล้วถ้าคุณกำลังไล่พวกผมอยู่แล้วผมตกใจเข้าเข้าไปอันนั้นอะผิดครับผมแต่เนี่ยพวกผมอยู่กันอยู่แล้ว
อ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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  ไอ ดีตัวหนึ่ง อ่าเรื่องของโซน เอ เอฟ เค เนี่ย คือถ้าหาก เอ เอฟ เค ไว้แล้วไม่อยู่หน้าจออย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่เป็นไรนะ
อืม
แต่ถ้าหากว่า เอ เอฟ เค แล้วอยู่หน้าจออย่างเงี้ย ถ้าหากเขามาตามอย่างเงี้ย เราต้องรีบหนี
อ่า
เราแค่ว่าตรงนั้นหนีไม่ได้มันตีไม่ได้อะเราต้องหนีไป
เอาเรื่อง
อาจารย์แล้วอาจารย์เนี่ยอ่ะ
งั้นโดนของภูผา
ไม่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 
โดนของภูผาโดนของภูผาภูผาโดนภูผาโดนภูผาโดน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจารย์อาจารย์เขาก็อยู่กันหมดเนี่ย แล้วก็อยู่จอกันหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยอานนท์เนเวอร์ดงเนเวอร์ไดเนี่ย อยู่จอกันแต่ไม่ออกนะพี่น่ะอยู่จอกันเขาบอกว่าเออทำไมไม่ออกครับ ก็ไม่ออก
แต่แรกแล้วครับอยู่ดีๆ
ก็มันมันก็ต้องออกครับ มันก็ต้องออกครับ คุณเนี่ยอาจารย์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 ฟังนะอาจารย์อ่านกฎดีๆอาจารย์อ่านกฎดี
เพราะว่า
จุด safe safe zone เนี่ย
ไฟใหญ่ไปแล้วนะ
จุดอะไรต่างๆเนี่ยจุด safe zone พวกจุดทำงานเนี่ยต่อให้เหม่อหรืออะไรเนี่ยยืนค้างอย่างเงี้ย มันก็สามารถเข้าไปตีได้เลยโดยตามปกติ
ๆอาจารย์ต้องอ่านกฎนะ
ไม่กดยอมแพ้
ไม่ได้เพราะว่ามันติด damage ติด stun ก็เลยต้องหากว่าอยู่หน้าจอเนี่ยมันต้องรีบออกออกนอกพื้นที่เพื่อไปดำเนิน story ต่อในขณะนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
เว้นแต่ว่าคุณจะพับจอไว้อย่างเงี้ย เอ เอฟ เค แล้วก็พับจอไว้ไม่อยู่หน้าจอ แล้วอีกฝ่ายมาอย่างเงี้ย
แบบอย่างเงี้ย
เพราะว่าอีกฝ่ายมามันก็ต้องเป็น story ต่อใช่ปะล่ะในเขต safe zone แต่เนื่องจากว่ามันไม่สามารถตีได้อย่างเงี้ยก็ต้องออกไปตีที่อื่น
แต่แต่เขาไม่ออกเขาก็โดน บี เค ถูกไหมครับ
ก็ถูกต้องนะครับ
แต่แรกแล้วนะครับผม
ครับ
เพราะว่าจริงอยู่ที่ว่าอยู่ตั้งแต่แรกแต่เขามาตามตีไง แต่จุดนั้นมันไม่สามารถตีได้อะก็ต้องออกไปตีที่
แล้วอย่างเงี้ยเขาเขาเขาตีในขณะที่พวกผม
อื่น
เอ เอฟ เค อยู่เขาก็โดนเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้อยู่หน้าจอ
อ่าซึ่งจุด เอ เอฟ เค อ่ะมันมันสามารถตีได้นะต่อให้แบบว่าไม่อยู่หน้าจออย่างเงี้ยถ้าหากว่ายืน เอ เอฟ เค อยู่
ตัวตัวมันจะ stun
ใช่แต่มัน stun มันเลยไม่สามารถตีได้
ใช่เขาตีเรื่อยๆครับผมพอ stun หายปุ๊บเขาก็ตีต่อ stun หายปุ๊บ
ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตาม story อ่ะพวกคุณหนีเข้าไปเองอ่ะ
ก็ให้ออกมาแล้วไม่ยอม
เขาไม่ได้หนีเข้าไปเขาอยู่ตรงตรงนั้น
ออกมา
อ้าว
ตั้งแต่แรกแล้วครับ
งั้นงั้นงั้นผมงั้นผมก็อยู่ใน เอ เอฟ เค กันทั้งแก๊งอะดิแบบเอ้ยไอ้เหี้ยแต้มน้ำหนึ่งแต้มไปอยู่ เอ เอฟ เค กันทั้งแก๊งเลยเนาะได้ปะ
story เขาเล่นยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับคุณจะไม่ให้เขาหลับเขานอนกันเลยครับ
ไม่ไม่ไม่แล้วแล้วถ้าจะหลับจะนอนก็ไม่ว่านะครับ ก็ไม่ได้ว่านะก็ เอ เอฟ เค ไว้สิแต่ว่าคุณอยู่จอแต่ทำไมคุณไม่เล่นนะครับ อืมออกเกมก็ได้นะ ออกเกมสิ
ถูกครับ
เอ่อออกเกมแล้วมันจะได้เหรียญแล้วครับ
อ้าวคุณอันนี้อันนี้คุณจับปลาสองมืออยากอยากเล่น story ด้วยอยากได้เหรียญด้วยนะนี่ เลือกเอาสักอย่าง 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 เลือกเอาสักอย่างเลือกเอาสักอย่างเอาเอาสักอย่างหนึ่งเอาสักอย่างหนึ่งจะเอาเหรียญหรือจะเล่น story
หลังจากนั้นจะทำอะไรก็ได้
จะจะเอาเหรียญหรือจะเล่น story
เล่น story ครับผม
อ่าเล่น story แล้วไปเอาเหรียญทำไม
เหรียญทำไม
เอ้าก็สอง fight ใหญ่ไปแล้วผมจะทำอะไรก็ได้
ไม่ไม่ได้ไม่ใช่อ้าวแล้วแล้วจะทำอะไรก็ได้ story อ่านอ่านดีๆ story ไล่ล่า ไม่ใช่ว่า story แล้วทำอะไรก็ได้ ไม่ใช่อ่านดีๆอานนท์อ่านดีๆอานนท์ผมจะสอนกฎให้คุณฟังนะครับ ผมจะสอนกฎนะ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับความโชว์โง่ของอานนท์หัวเถิกนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างโง่ไหม โอ้โห สอนจะไปสอนไอ้อนงอนันต์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแชทนะเดี๋ยวให้ดูแชทว่าแบบ มัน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 แบบอวดฉลาดขนาดไหนไอ้เหี้ยเนี่ยอวดฉลาดชิบหายบอกจะไปสอนกฎอันนั้นบ้างแหละ ต้องสอนกฎวันมอบ้างแหละ ต้องสอนตัวตัวต่อตัวแบบจริงจังว้าย โชว์โง่ไอ้เหี้ยบ้านกูเรียกโง่อวดฉลาดไอ้เหี้ยแบบโอ้โหแบบกูไม่รู้จะ เอาคำไหนมาพูดเลยว่าคนโง่แบบเนี้ยจริงๆนะเว้ยไอ้เหี้ยอวดชิบหายแหมคำพูดแบบดีอ่ะ แก๊งผมนะครับ เป็นแก๊งอันดับสองผมกูพูดได้กล้าพูดได้เต็มปากไอ้เหี้ย เต็มปากเต็มคำกูถามจริงๆแก๊งไหนแม่งไอ้เหี้ยเล่นกับแม่งอ่ะกูกูบอกเลยไอ้เหี้ยไม่ถึงอันดับสองหรอกไอ้เหี้ยมีแค่ของไงไอ้เหี้ยฝีมือไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลย ข่วยกระจอกฝากไว้นะครับสำหรับชาว Legend of Roleplay ออนไลน์ออฟไลน์นะครับก็ ใครเจอก็อย่าไปหวั่นนะครับไอ้เหี้ยแก๊งเนวงนงเนวดายเนี่ยไอ้เหี้ยสภาพกูขึ้นแก๊งได้สองวันไอ้เหี้ยจะมากระทืบกูเป็นยังไงล่ะไอ้เหี้ยโชว์โง่ไปสิควายอยากลุ้นกดต่อกดอีกทีนึงได้ปะไอ้เหี้ย หัวเธอ